หลังเดียว
หลังเดียวหลังเราวะ
มึงเอา JK ออกไอ้ตัด ที่อื่นแม่งผ่านมาเกียรติทิศและไอ้เหี้ย
ตัวแตกเราไม่ใช่กระดูกลั่นตัวแตกเพราะมึงกระดูกลั่นไอ้เหี้ย
สวัสดีครับลุง
สวัสดี ตัวแตกเหี้ยอะไรสักกระดูกลั่น พี่แบงค์คิดถึงแบงค์ไหนแบงค์วงแคทปะเนี่ยแบงค์ไหน พี่แบงค์วงแคทเหรอเพื่อนกันเหมือนกันคนเนี้ย ถ้าพูดถึงพี่แบงค์อะเพื่อนกัน สมัยตอนเขาตัดผมไหมเนี่ย ผมว่าเป็นคนบอกให้เขาตัดเองตอนนั้นอะเพื่อนกัน เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน พี่แบงค์อะ เอารถก่อนรถเสร็จยัง ฮะ ไอ้มิงครับรถเสร็จยังครับ
อะไรนะครับ
รถเสร็จยังครับ
ท่านไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
เฮ้ย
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 เยอะเฮ้ย
เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
แย่ไม่ได้ตัด ขอด่าไปหน่อยเถอะ
ทำไมวะ
ลุงมันระยำไหมล่ะ แอดมินฟังอยู่ปะครับนี่
ฟังอยู่ครับว่าไงครับ
มันกล้าหัวเราะเราอะตะกี้เนี่ยมันกล้าหัวเราะอะไอ้เต๋
คือ เหี้ยนี่ คือมึงอ่ะมึงบอกว่าไม่ใช่มึงอ่ะไอ้เหี้ยเอ็กก็บอกว่าจะเอาตู้แดงออกทุกหลังใช่ไหมตอนเนี้ยกูถามมึงหน่อยมึงออกไปกี่หลังแล้วไอ้สัตว์ หลังเดียว
หลังเดียวหลังเราวะ
มึงเอา JK ออกไอ้สัตว์ ที่อื่นแม่งผ่านมาเกียรติทิศและไอ้เหี้ยไม่มีเอาออกไม่มีความอัปเดตเหี้ยอะไรเลยมึงจะเอายังไง มึงจะเอาออกสรุปไม่เอาออกหรือมึงจะเอาออก มึงจะให้กูอยู่บ้านดีๆไม่ได้ไงไอ้สัตว์อัปเดตมึงทำให้มันเป็นแบบแผนมันเหมือนกันหมดดิ ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะไม่เอาออกมึงเอาตู้แดงเข้าไปใหม่ด้วย มึงเอาคำพูดกูไปบอกมันด้วยบอกให้เป๊ะๆแบบนี้ด้วย ไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยแก๊งเดียวไอ้เหี้ยไม่มีตู้แดง
ไม่ ไม่ก็แก๊งไม่ก็แก๊งเราแก๊งเดียวเปล่าที่เห็นอะที่คนอื่นเขาเห็นอะแต่แก๊งอื่นไม่มีใครเห็นกันเลยไม่ออกไอ้ตี
เออไม่ใช่ไม่มีอย่างอื่นอย่าไม่เอาออก
เอารถครับไอเมนรถครับ
ครับอันนี้เดี๋ยวผมอันนี้สารอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปส่งต่อให้นะแล้วก็ของ
ส่งเลยครับแล้วขออัปเดตด้วยนะ
รถนี่ R35 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับน่าจะยังไม่เสร็จถูกต้องไหม
อ่า
ลีน่า
มีการแก้ไขไปแล้วครับลองหรือยังครับ
อ๋อมันเปิดได้เลยเหรอ
เบิกได้เลย
เออแล้ว S15 ครับ
สู้ๆครับ
ไม่คุยกับเขา
S15 S15
S15 ก็น่าจะเสร็จแล้วเหมือนกันนะ
ไหนอะ
เท่าที่ดูมีคนเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมขอ recheck กับทางแอดมินว่ามีคนรับรถไปหรือยัง
ประกาศด้วยนะครับถ้าจะอัปเดตอ่ะประกาศหน่อย
รับรถตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวกูถามเลยกัน
เอ๊ขอบคุณครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอจด
ลุงไม่สนใจทำแดกหน้ายาอ้าวมึงถามดีกว่าว่า KR กูตอนเนี้ยอยู่บ้านกูไหมเนี่ยเหมือนกู ไม่ใช่รถกูอะ
สวัสดีค่ะ คุณลุง rebirthztv please รีเบิร์ทีวี love
กูยังไม่ได้ขับเลยกูนั่งครั้งเดียวตอนถ่ายรูปตอนนู้นอะเออเซบิโลอะ เซบิโก้อะไอ้เหี้ย ทำไป300,000เหมือนซื้อซีวิกได้คันนึงอะ เอาตังค์ไปเติมแล็กดีกว่าเหี้ยเอ้ยรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ เหี้ย เว้ย และแล็กเนี่ยไม่ใช่เหี้ยอะไร
A45
กระดิ่ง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 อยู่หลังกูเนี่ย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 ตัวเหี้ยเนี่ยกระดิ่ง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 เนี่ยควยมันทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เอฟเดฟ ผม subscribe ด้วยนะครับ
คิดถึงจังเลยตาแก่ 14 ปีแล้ว
กู๊ดเกมขอบคุณครับ อันนี้เอาอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเอากล่องจูนให้ครับแป๊บนึงครับ
โอเคครับ อันนี้แต่งเต็มยังครับ
เต็มเต็ม
เต็มแล้วใช่ปะ
เต็มแล้วครับ
อุ้ยเฮีย อุ้ยอย่างดี โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกินไปปะเนี่ย เฮีย อุ้ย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 อย่างแรง เฮีย เฮียแรงจัดไอ้สัตว์ โอ้ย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  อ้าวกูยังไม่ได้กุญแจ รีบเกิน ไอ้เหี้ยผมยังนิสัยกดตัวยูอยู่เลยสัตว์ ไปเล่นที่นู่นมาเนี่ยกูยังกดตัวยูไม่เลิกเลยเมื่อกี้เนี่ย โหอย่างแรงเลยเฮียคันเนี้ย
ดีครับลุง
ถ้า 35กูไม่ได้แบบนี้นะไอ้เฮีย แอดมินครับยังไม่ได้กุญแจรถครับ
ไม่แต่ที่ลองคือคันนี้มันติดค่าจูนอยู่นะครับต้องไปล้างกด new เอากล่องไปกด
ไปอะไรนะ
new ล้างตอนนี้มันมีค่าจูนอยู่ครับ
อ๋อโอเคขอ
ต้องไปกด new แล้วก็จูนใหม่
ใช่จะขอกุญแจครับกุญแจ
รีแมปรถครับ
แป๊บนึงนะจ๊ะจุดรถก่อน ไอ้เหี้ยราคาจูนแม่งโอ้ อย่างเหี้ยเลยเนี่ย แม่งพอยก็ไม่พออีกไอ้เหี้ยเอ้ย 1 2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 เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้ผมจูนแรงแบบที่สุดที่จะแรงได้แล้วนะคันเนี้ย ผมจูนแรงสุดแล้วนะ แม็กสุดของความเร็วมันเลยอะ ไม่มีเบรกไม่มีเลี้ยวเลี้ยวสะบัดด้วยไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้จูนแรงสุดเลยของรถมันนะครับ เบรกก็ไม่ดีเลี้ยวก็ กระจอก แต่ก็แรงเน้นแรง KR ทางตรง เหี้ยแรงแล้วนี่ โอ้ยใครโทรมา ใครโทรมาโทรมาทำไมอ้าวใครโทรมาโอ้แรงแรงแรงจัดแรงจัด ใครวะเนี่ย ว่าไงเซิร์ฟ
โอ้ลุง
ว่า
เนี่ย
มีอะไร
อยู่ไหน
ทำไม
ถามเฉยๆ
เออมีอะไรเรามึงก็บอกมาดิ
มีอะไรก็ถามเฉยๆก็ไม่เห็นหน้าเลย
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะก็อยู่ไหนเล่า
อะไรนะ
แล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
บ้านอยู่บ้าน
เออกำลังไป
สวัสดีครับสุดหล่อ